อันนี้ให้ใครกินเหรอ
คล้ายๆ
อันนี้ให้ใครกินเหรอ
อ่ะอันนี้ให้น้องนั่นแหละเอาถือไว้มานี่มาเก็บมา
มีกระต่ายยักษ์ด้วย
เอาเก็บไว้ก่อนเอาเดิน
กระต่าย ง่ายเสียตังค์กันไปเนี่ย
เดี๋ยวเดินไปดีๆดิดูกระต่าย
อันนี้ยากค่ะ ไปป้อนสัตว์นะคะเข้าฝั่งซ้ายได้เลยค่ะ
ครับ ขอบคุณค่ะ เดิน ไปทีละคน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 
ย่าป๊าป๊าเลย ย่าป๊าป๊าเลย คาปิบาร่า
ถือเยอะดับทีละคนป้าถือให้
คาปิบาร่า
ไหน อ๋อคาปิบาร่าเหรอ
จะให้จิ๋มนะทำไมคาปิบาร่าจะไม่อยาก
ฮะ
ใจเป็ดเลยเนี่ยมันแบบ อะไรมันคืออะไรอ่ะ นี่ดู
มีท้องหรือเปล่า
ว้าว ยำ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 
อุ้ยระวังระวังนะลูก
นมนมนม
เป็นท้องให้กินเยอะๆหน่อยเป็นท้อง อร่อยไหม
ยำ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 
นะเดินไป
เลยนะตัวอะไร ก็มาดูสิ แพ้ โอตาชิตึบหนึ่ง
เต่าเต่าเต่า
ไหน
เต่า
โตโต้
มาแล้ว
เต่า เต่าเต่า เต่าขึ้นมาหาด้วย
ขึ้นมาหาอาหารเหรอ
เต่า
เอา ตั้งปลา
เฮ้ยปลาคาร์ฟใหญ่เมื่อกี้ แทงเข้าไป เต่า
ตัวใบนั่นแหละหย่อนเข้าไปเลย
ชิบชิบ ดูสิ
อะไร
เล็บยาว
เล็บยาวอะไร
เอ้าใครให้กินอันนี้
เอาอะไร กินอันไหน
อันนี้ใครให้กินอันนี้กับเจ้าหนูกัน ว้าว อามา
เดี๋ยวแดดออกแล้ว แล้วก็ ไปทีนี้ค่ะ